คอนกรีตรูปทรงกระบอกนะครับและรูปทรงลูกบาศก์ให้กำลังอัดหรือความเค้นที่ต่างกันนะครับ กำลังอัดของคอนกรีตรูปทรงกระบอกมีค่าประมาณ80%ของ รูปลูกบาศก์นะครับ และเมื่อกำลังอัดของคอนกรีตสูงขึ้นนะครับ อัตราส่วนระหว่างกำลังอัดของคอนกรีตรูปทรงกระบอกต่อรูปทรงลูกบาศก์ ซึ่งหน่วยงานนะครับที่กำหนดมาตรฐานการทดสอบก็คือ RLAM นะครับ ซึ่งให้คำแนะนำ ให้ใช้คอนกรีตรูปทรงกระบอกด้วยเหตุผลดังนี้นะครับ คือหนึ่งนะครับคอนกรีตรูปทรงกระบอกนะครับให้ค่าทดสอบที่สม่ำเสมอกว่านะครับเนื่องจากผลกระทบของการยึดรั้งที่ปลาย ของตัวอย่างนะครับกับแท่นทดสอบมีค่าน้อยกว่านะครับ สองนะครับ ผลกระทบเนื่องจากชนิดของหินต่อกำลังอัดของคอนกรีตมีค่าน้อยกว่าแบบ ลูกบาศก์นะครับสามนะครับ การกระจายของแรงอัดบนผิวหน้าของคอนกรีตมีค่าสม่ำเสมอกว่านะครับ สี่นะครับคอนกรีตรูปทรงกระบอกนะครับทำการเทและทดสอบในทิศทางเดียวกันนะครับคือแนวตั้งนะครับซึ่งเหมือนกับการใช้งานจริงนะครับขณะที่คอนกรีตรูปลูกบาศก์นะครับมีการเทและการทดสอบในทิศทางที่ทำมุม 90 องศานะครับ ผลกระทบเนื่องจากขนาดของคอนกรีตที่ใช้ทดสอบนะครับ กำลังอัด ของคอนกรีตที่ใช้ทดสอบนะครับได้จะต้องขึ้นอยู่กับขนาดของตัวอย่างทดสอบนะครับโดยที่ขนาดของแท่นทดสอบที่ใหญ่นะครับกว่าจะให้กำลังในรูปของหน่วยแรงน้ำหนักต่อพื้นที่ศาสตร์หรือความเค้นนั่นเองนะครับที่ต่ำกว่าครับ คอนกรีตที่ใช้ในการเจาะนะครับ การเจาะคอนกรีตนะครับจะกระทำต่อก็ต่อเมื่อต้องการตัวอย่างคอนกรีตที่แข็งตัวแล้วนะครับมาทดสอบคุณสมบัติต่างๆเช่นกำลังความคงทนการดูการแยกตัวของคอนกรีตนะครับเป็นต้นนะครับทั้งนี้เพื่อให้แน่ใจว่าโครงสร้างของคอนกรีตสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะครับ